สวัสดีครับพวกผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ที่สาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถ้าเป็นทาง ช่อง YouTube ก็จะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ครูเอกมีทำนายนะครับมีทำนายที่จังหวัดตากนะ ก็เลยทำคลิปทิ้งไว้นะครับก็จริงๆทำไว้สองคลิปแล้วล่ะอันนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ <laughs> ซึ่งมันเป็นตรงวันพอดีต้องทำไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเดินทางแล้วก็มีการเตรียมงานต่างๆซึ่งจะไม่ว่างนะครับจะไม่ว่างเลย นะก็เลยทำคลิปอัดไว้ก่อนแล้วเลขกลุ่มวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนสอบถามเข้ามาว่า ไอ้เลขเลขตัวเนี้ยเลขที่ผมทำนายเป็นเชิงโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันสามารถทำนายเรื่องอื่นได้หรือไม่ อืม อันนี้ครูเอกไม่ขอตอบแบบ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ขอตอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเรามองเรื่องรหัส ผู้เอกศึกษาแล้วก็เอามาตัวเลขเนี่ยมาเจาะเรื่องของ <coughs> ขอไปครับ มาเจาะเรื่องของ เบอร์โทรศัพท์เป็นหลัก แต่ก็มีหลายครั้งหลายครานะครับหลายครั้งหลายคราที่ ก็มีคนที่อยู่ในเพจใน YouTube เนี่ยเอาเลขที่ครูเอกรีวิวเนี่ยไปเทียบกับเลขที่เป็นของตัวเองแต่ก็เป็นเลขในเลขอื่นๆอย่างเช่น บัตรประชาชนนะครับเลขที่บ้านเลขที่ทะเบียนรถ เลขที่อย่างวันนี้เลขปีเกิด ผมเชื่อว่าวันนี้คนที่ขอมาต้องขอปีเกิดแน่ๆ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็น่าจะอายุยี่สิบกว่าๆใช่ไหม ถ้าปีนี้ถ้าหกเก้าก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ สามสิบพอดีอันนี้ก็ยี่สิบต้นๆคนที่อายุยี่สิบกว่าๆนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็ ถ้าเกิดว่า ขอเข้ามาแบบนี้แน่นอนถ้าเป็นสองห้าเนี่ยผมจำได้เลยว่าถ้าเป็นสองห้าแล้วตามด้วยเลขที่มันไม่เกินหกเจ็ดนะนะ <laughs> ถ้าเลขไม่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรุ่นก็น่าจะสองห้าสาม สองห้าสี่ สองห้าห้ายังไม่มีสองห้าสาม สองห้าสี่ สองห้าสี่แล้วก็ตามด้วยเลขหลังๆเนี่ยนะนั่นเริ่มแล้วหรือสองห้าหนึ่งอะไรเริ่มแล้วสองห้าหนึ่ง สองห้าสอง สองห้าสามเนี่ยส่วนใหญ่เป็นปีเกิดก็จะมาถามกันก็คือบางคนเขาก็ดูว่าเขาตรงนะ ตรงเลขตัวเองแต่บางคนก็ดูแล้วไม่ตรง <laughs> ซึ่งมันก็ไม่แปลกเพราะผมไอ้ไม่ตรงเนี่ยไม่แปลกเพราะว่าผมรีวิวเป็นเลขมือถือไงผมไม่ได้รีวิวเป็นวันเดือนปีเกิดอันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนมันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้มองเป็นเชิงแบบตีความในแนวในแนวของเบอร์โทรตัวเองถามว่าตีคุยตีความได้ไหมก็ได้ครับ ก็ได้แต่จริงๆเอาจริงๆมันต้องมามาศึกษามาเรียนเนาะซึ่งตอนนี้ครูเอกก็ยังกำลังปีเนี้ยครูเอกพยายาม จะ เรียบเรียงใหม่เพราะรู้สึกว่าเนื้อหาที่ใช้สอนมาร่วม ร่วม ห้าหก ปีเนี่ยมันเริ่มเอาละ แล้วมันเริ่มเปิดมาหลายรุ่นมันเริ่มบางรุ่นมันเริ่มไม่ตอบโจทย์ละ ก็เลยปีนี้นะครับปีนี้ทั้งปีก็พยายามตอนนี้กำลังจะหาจุดเปลี่ยนแปลงว่าเราจะรวบรวมตำราแบบไหนหรือว่าวิธีการสอนแบบไหนให้มันแบบ จบจริงๆในระดับจริงๆเนี่ย ปีนี้นะครับครูก็พยายามจะเรียบเรียงนะแต่ถ้าใครอยากจะต้องการเรียนแบบเป็นคอร์สนะรอก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นแบบส่วนตัวเนี่ยพอดีว่ามันมันก็สามารถพูดกันสองคนมันจะได้ง่ายก็เดี๋ยวมาคุยหลังไมค์กันได้นะครับอันนี้พูดให้ฟังก่อนนะครับว่ามันอ่านแบบอื่นได้ไหมได้ แต่จะตรงไหมต้องต้องต้อง <laughs> ต้องดูอีกที <laughs> นะครับอ่ะโอเคเกริ่นมานานสำหรับไอ้เลขพศนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนไม่ใช่พศตรงหรือไม่ตรงไม่รู้ <laughs> ไม่การันตีแต่บางคนบอกว่าตรงบางคนตอบไม่ตรงอันนี้ไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับสองห้าสามเก้านะครับครูเอกตั้งชื่อว่ามุ่งมั่นและตั้งใจแน่นอนเพราะว่าวันก่อนเราก็รู้สึกว่าสามเก้าเก้าสามเนี่ยคุยกันมาวันนี้วันที่สามอยู่ภายในเจ็ดวันเนี่ย มีสามเก้าเก้าสามท้าย <laughs> หลายวันมากนะครับ สามเก้านะครับ น่าจะเจอกันบ่อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพูดถึงที่มาก่อนที่มาเลขกลุ่มนี้ครับสองห้าสามเก้าประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ด้วยกันครับมีสองห้าห้าสอง สามห้าห้าสามแล้วก็สามเก้าเก้าสามหนักแน่นทั้งสามเลขเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเลขสามตัวนะสามารถกลับไปดูรีวิวได้คือสองห้าสาม สามห้าสองแล้วก็ห้าสามเก้า เก้าสามห้านะ ตัวเลขสามตัวและสองตัวทำไว้เรียบร้อยกลับไปกดไปดูได้อ่าแล้วก็แนะนำวิธีการกดดูนะครับบางคนเข้าไปที่ช่องครูเอกนะช่อง YouTube ครูเอก อ่าแล้วก็พิมพ์เวลาจะพิมพ์เลขคู่นะแนะนำว่าให้พิมพ์อย่างเช่นศูนย์หนึ่งก็พิมพ์ว่าศูนย์หนึ่งวรรคหนึ่งศูนย์ได้นะแล้วมันจะหาได้ง่ายกว่าถ้าเป็นศูนย์หนึ่งบางทีมันเด้งไปที่อื่น อย่างเดียวหรือว่าถ้าเป็นเลขสามตัวเช่นกลุ่มนี้สองห้าสามก็พิมพ์ว่าสองห้าสามวรรคสามห้าสองอะไรเงี้ยซึ่งถ้าถ้าถ้าเลขมันแบบล้อกันเนี่ย ก็พิมพ์กลับหลังไปด้วยมันก็จะขึ้นมาง่ายแต่ถ้าเป็นแค่สองห้าสามเนี่ยมันจะไปขึ้นของคนอื่นด้วยแล้วก็มันขึ้นของเรื่องอื่นด้วยมันจะอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ นะครับซึ่งครูเอกก็จะมี ตอนนี้มีการเปลี่ยนพื้นมันมีสองรุ่นเนาะรุ่นพื้นสีเหลืองกับพื้นสีครีมนะ แล้วกำลังจะมีแนวคิดว่าจะเปลี่ยนพื้นใหม่ด้วย <laughs> เพื่อให้ดูแตกต่างนะมีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับนั่นแหละก็ลอง search ดูนะครับเวลาสองตัวสามตัวให้ search ลักษณะนี้อ่ะโอเคมาพูดถึงเลขสี่ตัวของเรากันวันนี้นะครับมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับแน่นอนว่ามันอยู่ลักษณะของความเป็น inner ของเขา คนสามเก้าเนี่ยอยู่ท้ายแน่นอนว่า ความตั้งใจเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาดูตามตำแหน่งกันลงท้ายเลขเก้าครับเป็นคนที่รักอิสระนะครับมีความสันโดษ มีใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจได้ดี เรียกว่าคนมี sense นะ คนมี sense นะครับผมว่าความรู้สึกหรือว่า สัญชาตญาณเนี่ย อันเนี้ยผมว่าเลขเก้าเนี่ยข้ามจุดนั้นไปแล้ว นิดหนึ่ง อาจจะไม่นิดด้วย <laughs> เขามีเหมือนรู้ว่าสิ่งไหนมันเขามีจินตนาการในการมองว่าสิ่งไหนมันเป็นไปได้ เก่งมาก คนเลขเก้า สิ่งไหนมันเป็นไปได้ แล้วมันทำแล้วอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะแบบ มันจะขัดกับอะไรไหม เมื่อไหร่คนคนนี้ข้อดีคือเขาสามารถหาคำตอบได้จากทุกอย่าง คนเลขเก้าท้ายนะ ได้จากทุกอย่างที่มี แต่ข้อด้อยของเขาก็คือ ข้อด้อยของเขาก็คือ เขาไม่ค่อยเอาใครครับ <laughs> ไม่ค่อยสนใจ แต่ข้อเด่นในข้อด้อยอีกเรื่องนึงคือ มันพอมันไม่เอาใคร คือมันก็ไม่ได้ไปยุ่งกับใครอ่ะ ไม่ค่อยไปสนใจใคร ไม่ค่อยเบียดเบียนใคร ไม่ค่อยไปยุ่งอะไรใคร คือไม่เหมือนก็ไม่เหมือนสิ ไม่จำเป็นต้องมาทะเลาะกันนึกออกใช่ไหมครับ ไม่เหมือนก็ไม่เหมือนก็คือจบไป แต่ ข้อที่ทำให้กลุ่มนี้มันอาจจะต้องแบบมีอาการแบบนั้นบ้างก็คือตำแหน่งแนวคิดเป็นเลขสามครับ เขาเป็นคนที่คิดว่าไอ้สิ่งที่เขาเลือกน่ะ มันพร้อมใช้ไง เวลาที่เขาเถียงกับใครเนี่ยคนสามเก้านะ เขารู้สึกว่าชนะอยู่แล้ว <laughs> เพราะทางที่เขาเลือกมันเยอะอยู่แล้วไง คุณถามมาสิผมตอบได้ หรือคุณอยากจะได้คำตอบจากผม ผมก็หามาได้ ผมก็คือกล้าที่จะเอาไอเดียตัวเองออกไปใช้ ทันทีทันใดเลย แล้วเราจะรู้สึกแบบ ไอ้นี่มันมั่นใจเกินไปนะ <laughs> แล้วมันจะหนักข้อในความมั่นใจของคนคนนี้มากเข้าไปอีกตรงที่ว่าตำแหน่งต่อมาเป็นเลขห้า โอ้โห ถ้าคุณได้เถียงกับคนห้าสามเก้านะที่เป็นเลขท้ายนะ ผมบอกให้เลยเหตุผลคุณต้องเยอะมากๆ เพราะเขาคิดเพื่อที่จะ สมมุติถ้าเขาเป็นคนที่ สมมติเขาเป็นครูแล้วกัน เออ ครูจะง่ายกว่านะครับ อธิบายเขาเป็นครูกัน คุณเตรียมตัวไว้ได้เลยว่า เขาถ้าถ้าเขาอารมณ์ดีๆเนี่ย เขาสามารถถ่ายทอดอะไรให้คุณได้อย่างเข้าใจอย่างมีหลักมีเกณฑ์ดีมาก ให้เห็นภาพได้ชัดเจน แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าคุณเป็นศัตรูกับครูคนเนี้ย หรือว่าคุณต้องการคำตอบจากครู หรือคุณแบบอยากลองของครูอ่ะ โอ้โห ผมว่าคุณ คิดผิด <laughs> ครูก็จะตึงมาก่อนเลย เออ ไม่ฟังใช่ไหม ไหนเอาลองเหตุผลเธอมาสิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เถียงไงก็ไม่ชนะ <laughs> นึกออกใช่ไหม ยกเว้นแต่คุณจะเก่งกว่าเขามากๆ จนทำให้เขารู้สึกว่า ไอ้ที่เขาหามาหรือสิ่งที่เขา สาะแสวงหาคำตอบนี่มา โอเค มันโดนหักล้างได้ แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นครับ มันก็แค่เริ่มสนทนาก็เริ่มยากกับคนหัวแข็งประมาณนึงอะ <laughs> นะครับ คนเรื่องนี้ เพราะเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากว่าสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาตัดสินใจทำเนี่ย มันมีรูปแบบแล้วที่ชัดเจนอยู่แล้ว นะ ประมาณนี้นะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือพื้นฐานเขาเป็นเลขสอง ผมว่าที่เขาเหมาะกับการที่ เป็นครูอาจารย์ด้วยที่ผมอย่างยกตัวอย่างคือ เขารู้ว่าเขาจะต้องอธิบายสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเอ้ยมันจะต้องแบบนี้แบบนี้นะ ให้คนอื่นรับรู้ได้อย่างละมุนละม่อม เป็นคนอธิบายเก่งนะ ข้อดีเขาอะ อธิบายอะไรก็เก่งไปหมดแล้วยิ่งเป็นสามเก้าด้วยคือก็ไม่ได้คิดช้าไงเขาคิดค่อนข้างเร็วและอธิบายแบบชัดเจนอะชัดถ้อยชัดคำมีเนาะเนี่ยผมว่าเหมาะกับครูแนะแนวด้วยส่วนหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นครูที่เป็นวิชาการอื่นๆอย่างเช่นนะคณิตศาสตร์ฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ที่มันเป็นวิชาหลักๆผมว่าเลขนี้ก็ตอบโจทย์นะ เพราะครูจะไม่ได้แบบปิดกั้นตัวเองขนาดว่าถ้าเกิดว่าครูลงท้ายด้วยห้าด้วยเจ็ดด้วยอะไรพวกนี้อันนี้ครูจะค่อนข้างแบบศึกษาเยอะๆแล้วก็จะถ่ายทอดแต่นี่คือสองห้าสามเก้าคือเขามีความมั่นใจในตัวเองก็จริงแต่ว่าเขาพร้อมที่ถ้าเกิดมีอะไรที่มันดีกว่านั้น โอเคกว่านั้น ไปไกลไปลึกกว่านั้นเขาจัดการได้เลย เขาสามารถโอเคมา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 คุยกันอ่ะสิ่งที่เธอนำเสนอครูมานะโอเคเลย ไหนเขาก็เปิดอยู่นะแต่ถ้ายกเว้นแต่กรณีที่บอกว่าคุณจะตั้งใจจะไปเถียงเขาอะ ไม่รู้อีโก้ใส่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ ถ้าคุณไปดีอ่ะคนนี้ดีกับคุณแน่แต่ถ้าคุณไปไม่ดีคุณโดนสวนแน่นอน <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเลขท้ายนะเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะไม่ได้เป็นคนรีบนะ ถึงแม้ว่าหัวจะเป็นสามเก้าก็ตาม แต่พอเอาเข้าจริงวิธีการปฏิบัติเขาค่อนข้างจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับอันนี้คือส่วนท้ายเนาะ ส่วนด้านหน้าครับบุคลิกดูนิ่งๆเรียบๆ แข็งๆเข้มๆมั่นใจมากๆออกทรงทหารตำรวจออกทรงผู้นัก เรียกว่าอะไร sport girl sportman ชอบแต่งตัวแบบตึงๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับแต่ก็อาจจะมองได้ว่านี่มันเป็น หุ่นที่หลายๆคนต้องการหรือคนที่ มีร่างกายที่ค่อนข้างจะแบบเน้นสัดส่วนอะไรพวกนี้อ่าโอเคกลุ่มเนี้ยใช้ได้แต่แน่นอนว่าหน้าตามันดูตึงไปหน่อยนะยิ้มยากนิดนึงจืดๆแล้วก็ดูเข้มๆด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าอาจจะดูไม่ค่อยดึงดูดแต่ก็ดูแบบ มีความชัดเจนในตัวเองถ้าดูถึงเรื่องบุคลิกในการทำงานเฮ้ยดูขยันนะดูคล่องนะเออประมาณนี้อันนี้ได้นะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะ ไอ้เรื่องต่อไปเรื่องเสริมก็ขอเป็นเรื่องการเงินก่อนแล้วกันนะครับก็คือเขาเป็นคนที่ คือถ้าพูดถึงตั้งใจทำงานเขาตั้งใจมากไงถ้าเป็นงานเป็นองค์กรหรือเป็นบริษัทนะครับผมมองว่าอันนี้โอเค เพราะว่าขยันไง เงินเดือนก็อาจจะได้เพิ่มจากการที่เขาเป็นคนขยันทำงานทำไปเรื่อยๆอยู่ได้ไม่ค่อยเรื่องเยอะ แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาทำงานที่มันค่อนข้างจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะได้เก่ง นะครับก็ถ้าเป็นงานองค์กรนะครูบาอาจารย์หรืออะไรก็ที่มันเป็นงานองค์กรเป็น เป็นงานรัฐก็ตามเนี่ยได้หมดได้หมดถือว่าโอเคเรื่องของการเงินเนี่ยโอเคเลยนะครับแต่ เมื่อไหร่ที่เป็นต้องการจะหาเยอะๆเป็นการค้าแบบโอ้กำเก็งกำไรนู่นนี่นั่น ไม่ค่อยตอบโจทย์ <laughs> นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ภาพรวมบวกลบให้สักเจ็ดแล้วกัน ไม่ไม่ไม่หวือหวา <laughs> แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ได้แย่ นะเต็มสิบได้เจ็ดนะครับส่วนอีกเรื่องนึงเรื่องของความรักโอ้โหแน่นอนครับ เรียกว่าเราคุยกันสามเก้ากันหลายรอบเนาะเรียกว่ามันต้องอย่างนี้ต้องแบบนี้คือเขาเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีนะ แต่ว่าต้องเป็นแนวของฉัน <laughs> เออแต่ถ้าถ้าคุณเข้าใจคนเลขเนี้ย แล้วคุณปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นนะ คุณจะอยู่โอเค แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันบีบบังคับกันเหลือเกินเธอทำอย่างนี้กับฉันว่าไม่ได้นะฉันต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นบ้างอะไรแบบถ้าคุณมีความเป็นตัวเองสูงๆก็คุณอยู่กับคนเลขเนี้ย มันอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ครับ <laughs> มันจะเถียงกันตลอดนะเพราะนั้นถ้าคุณมีคนมีแฟนเลขนี้ให้เข้าใจว่าเขาเป็นคนที่ชอบ control แต่ไม่ได้เป็น control แบบหนักๆนะคือมันจะมีกฎมีระเบียบมีข้อแม้ในการคบกันอะไรพวกนี้อยู่ด้วยกันร่วมกันเขาอาจเป็นคนต้องการแบบดูแลทุกอย่าง ก็ ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยดีเราจะได้ไม่ต้องทำอะไรให้ให้เธอทำแล้วกันนะอะไรไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงนะ เออก็ปล่อยเขาไป <laughs> ถ้าคิดว่ารักกันแล้วก็โอเคให้เขาดูแลก็ให้เขาดูแลไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ อ่าอันนี้มองมุมดีแล้วมองมุมดีแต่หลายคนเห็นสองห้าก็ยี้แล้วอะเออเพราะว่ามันจะมันจะมีคำนึงนะ นารีอุปถัมภ์ใช่ไหม <laughs> เออผมพูดหลายรอบแล้วสองห้าเนี่ยผมพูดหลายรอบมากว่าไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงใช้ก็เหมือนกันมันก็อุปถัมภ์เหมือนกัน แต่แค่ผู้ชายด้วยด้วยความเป็นของเราเนาะจริตของเราก็คือผู้ชายมันเป็นคนที่ต้องดูแลผู้หญิงอยู่แล้ว เวลาผู้ชายใช้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ยังไงกูก็ต้องดูแลคนในครอบครัวมันเป็นมุมมองของคนไทยนะ เพราะนั้นถามว่าไอ้สองห้าเนี่ย มันได้ดูแลไหม เออมันได้ปฏิบัติภรรยาไหมได้ครับแต่มันเป็นหน้าที่ไงผู้ชายต้องทำนึกออกใช่ไหมเออมันเป็นหน้าที่ในสังคมของเราอยู่แล้ว นะประมาณนั้น เออมันเป็นประมาณนั้นคนก็เลยว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าถามว่าพอคนน่ะมันต้องดูแลคนอื่นน่ะผู้ชายที่มันต้องดูแลคนอื่นน่ะสิ่งที่มันได้กลับมาก็คือเขาก็จะ เขาก็จะพึงใจไงว่าอ๋อเนี่ยคนนี้เป็นผู้ชายอบอุ่นนะชอบช่วยเหลือนู่นนี่นั่นดูแลเราทุกอย่างผู้หญิงเขาถึงปฏิบัติคุณนะ คือเขาก็ตอบสนองมาดีนึกออกไหมไม่ถึงกับขั้นปฏิบัติก็ได้ มันก็เป็นแบบนั้นไง เพราะคุณให้ใจก่อนว่าคุณจะดูแลเขาอะไรเงี้ย ส่วนผู้หญิงที่มีเลขนี้แน่นอนมันก็ไม่แปลกกันเพราะว่ามันคนประเภทเดียวกันแต่แค่เปลี่ยนเพศไปเป็นผู้หญิง เนาะนึกออกใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นแบบว่า ผู้หญิงคนนี้ก็ชอบปฏิบัติไง นึกออกแต่ว่าสังคมไทยอ่ะมันเป็นแบบ นะ หลายคนบอกว่ามันเสมอภาคมันไม่มันไม่ขนาดนั้นอ่ะ เอาจริงๆสำหรับผมผมไม่ได้มุมมองว่าณปัจจุบันเนี้ยมันเสมอภาค ผมไม่คิดแบบนั้นอ่ะเพราะหลายคนผู้ชายก็ไม่ได้คิดแบบนั้น อันนี้ผมไม่ได้ไปบอกทางทุกคนนะผมมองจากที่ผมมองเห็นเหตุการณ์ในในประเทศไทยเนี่ยสังคมนะ ก็คือคุณพูดได้จริงแต่คุณทำจริงหรือเปล่าว่าเออมันเสมอภาคอ่ะ นึกออกใช่ไหมเพราะนั้นพอมีผู้หญิงแบบพอเขารู้สึกอ่ะ คือถ้าถ้ามันเสมอภาคจริงนะผู้หญิงที่รู้สึกว่าใช้เบอร์นี้แล้วต้องไปปฏิบัติตามนี้ก็จะไม่มีไงเพราะมันต้องเท่ากันถูกไหมผู้ชายก็ดูแลผู้หญิงได้ผู้หญิงก็ดูแลผู้ชายได้แต่นี่คือมันไม่มี มันไม่มีถึงจุดนั้น มันทำให้เวลาที่มีเลขนี้โอ้โหเลขนี้โดนโจมตีหนักแต่แน่นอนครับผมขอพูดในมุมกลางๆว่าไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงใช้ คุณก็คือคนดูแลคนอื่นนั่นแหละ ขอไปเขาไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เฮ้ยเป็นผู้ชายใช้แล้วมันดีมาก ก็ผู้ชายมันต้องทำอยู่แล้วส่วนผู้หญิงใช้ก็ต้องดูแลผู้ชายมันก็ยังอย่างนั้นไงก็เออ มันก็แล้วแต่เราเลือกเนาะ แต่แน่นอนอย่าลืมนะมันไม่ไม่ไม่มีสองห้าคู่เดียวนะมันมีสามห้าสามเก้าด้วยกลุ่มเนี้ย นะครับทำให้ภาพรวมก็ออกมาอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนั่นแหละ ก็ลองชั่งใจกันดูนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนเอ้ยไม่ใช่ทางชั้นเรียนทางช่อง YouTube นะครับเป็นเลขของพศเนาะโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วนะกลุ่มนี้ค่อนข้างจะพูดยาวนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ เป็นเรื่องของปีพศด้วยนะครับก็เลยพูดเกินไปนานนิดนึงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ